ต่อไปเป็นกรสารพันกรบูชาพระคุณแม่ นำโดย คณะสารพันบ้านวังยางใต้ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมีคุณธรรม เป็นวันอันสุขล้ำทุกเหตุกรรมได้ทำดี นำมาซึ่งมาลีของฟ้ามีกับแม่ตน ทำดีกันทุกคนกับแม่ตนอย่างภาคภูมิ ปทุมมาดอกบัวตูมสาเลเต กะดังงา พวกลูกได้นำมา เพื่อบูชาแม่มารดา ขอให้แม่เมตตา ลูกบูชาเพื่อพรชัย บางครั้งอาจผิดใจ ขออภัยอย่ามีเว้น บางครั้งอาจล้ำเชนถูกไม่เว้นเลี้ยงลูกมา ป้อนข้าวและป้อนปลา เลี้ยงลูกมาด้วยน้ำนม พ่อแม่ได้อบรมให้ศึกษาวิชาการ บุพเทพนุภาจารย์พ่อแม่ท่านได้ให้มา พวกลูกขอบูชาขอข้ามา ด้วยมาลี บูชาด้วยทำดีคุณแม่มีโปรดคุ้มครอง บูชาด้วยเงินทองด้วยข้าวของเป็นบางครา บูชาแม่มารดาขอให้ข้าถึงสุขเถิด